miHoYo หรือในชื่อ global อย่าง Hoyoverse หนึ่งในค่ายเกมมาแรงจากจีนแผ่นดินใหญ่ที่สร้างปรากฏการณ์กับเกมดังมาแล้วอย่าง Genshin Impact หลายๆคนนะครับอาจจะรู้จักค่ายเกมจากจีนนี้ไม่มากก็น้อย GameEVO วันนี้ครับจะพาทุกคนไปย้อนดูประวัติการก่อตั้งรวมไปถึงนะฮะวิวัฒนาการของเกมจากพี่หมีหรือพี่หอยนะครับแล้วแต่หลายคนจะเรียก ซึ่งเป็นค่ายเกมที่หลายๆคนเนี่ยรักกันมากๆในคลิปนี้นะครับmiHoYo นะครับจริงๆแล้วมีชื่อเต็มของบริษัทก็คือ miHoYo Network Technology นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชื่อ miHoYo นั้นโดยปกติแล้วจะสะกดด้วยตัวอักษร H และ Y ที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัวพิมพ์เล็ก ซึ่ง H และ Y ที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นี้นะฮะมาจากชื่อของ 2 ใน 3 ผู้ก่อตั้งนะครับอย่างคนแรกนะครับใช่ห้าวหยูนะครับแล้วก็คนที่ 2 ก็คือหลัวยู่หาว ซึ่งก็ร่วมก่อตั้งนะครับกับผู้ก่อตั้งอีกคนซึ่งก็คือหลิวเหว่ยนั่นเอง โดยทั้ง 3 คนนี้นะฮะเป็นนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ในมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้เจียวทงครับ และใช่ครับสิ่งที่รวบรวม 3 คนนี้รวมไปถึงผองเพื่อนเข้าไว้ด้วยกัน ก็คือความชื่นชอบในวัฒนธรรม pop culture ฝั่งญี่ปุ่นนะครับอย่างมังงะการ์ตูน หรือว่าอนิเมะนะฮะสรุปให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือนักศึกษาทั้ง 3 คนนี้เป็นโอตาคุนั่นเองครับ ซึ่งmiHoYo นี้นะฮะนอกจากจะมีตัวอักษรของ 2 ผู้ก่อตั้งเนี่ยผสมอยู่แล้วคำว่ามิหรือว่า MI เนี่ยนะครับผมยังเอามาจากฮัตสึเนะมิกุโปรแกรมโวคาลอยที่ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญของโอตาคุในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ จึงไม่แปลกครับที่จะถูกนำมาเป็นชื่อของบริษัทของพวกเขาด้วย ปี 2010 นะครับถึงแม้ยังไม่ได้ก่อตั้งบริษัทอย่างเป็นทางการแต่ทั้ง 3 คนนั้นนะครับได้ร่วมกันพัฒนา engine เกมหนึ่งขึ้นมา ในชื่อว่ามิสโตะ Engine นะครับหรือว่ามิสโตะ 2D
想再看看这些科技技术专家，
ซึ่งชื่อมิสโตะเนี่ยนะฮะก็
会发现这的是精神东西。
ยกมาจากตัวละครในเรื่องอีวาเกเลียนเนี่ยแหละฮะ
原来神是一个自身投资，认为就是为了和平并发挥着善良人们的愿望。
แม่เรียกได้ว่าออตาคุโดยสายเลือดจริงๆนะครับแก๊งจีน 3 คนนี้
他们靠着人们来还愿产生的愿力来
ซึ่งเกมแรกจาก Engine เจ๊หัวม่วงนี้นะฮะก็มีชื่อว่า Legend of Saha โดยเป็นเกม Flash นะครับกราฟิกแบบ 2D มีมุมมองแบบ Isometric นะครับโดยพวกเขานะครับเสนอเกมนี้ในการแข่งขันของงาน
只要法力不消失，他们 也就不会灭亡。可有一天，他们被愿望吞噬，开始实现一切愿望。说白了，就是不择手段的获取愿力。而当愿望产生。
China Game Developers Conference หรือว่า CGDC และได้รางวัลด้วยนะฮะเป็นจำนวน 30,000 หยวน และนี่คือก้าวแรกสู่เส้นทางการเป็นผู้พัฒนาเกมของพวกเขาครับ ปี 2011 ครับ miHoYo นะฮะถูกก่อตั้งขึ้นมาในรูปแบบสตูดิโอนะครับ โดยใช้ห้องพักของมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นฐาน ยังไม่ได้เป็นรูปแบบบริษัทอย่างชัดเจนนะครับ เนื่องจากพวกเขาเนี่ยยังเป็นนักศึกษากันอยู่ และยังคงต้องหาเงินทุนเพิ่มนะครับ ซึ่งหนึ่งในงานที่ทำให้พวกเขานะครับเป็นที่รู้จักในวงการก็คืองาน Sin Sin Entrepreneurial Talent 2011 นะครับ ซึ่งเป็นงานแข่งขันประกวดทางด้าน IT ถ้าจะให้เห็นภาพนะครับผมก็คงอารมณ์แบบSME ตีแตกนะครับหรือว่า Shark Tank อะไรแบบนั้นก็ได้นะฮะคือเป็นงานที่เปิดโอกาสให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยมานำเสนอโปรเจกต์ต่างๆ ให้กับเหล่าคณะกรรมการนะครับ ซึ่งถ้าถูกใจหรือว่าผ่านเข้ารอบก็จะได้รางวัลเป็นเงินทุน สถานที่รวมไปถึงโอกาสต่างๆ ในทางธุรกิจครับ ผู้ที่ขึ้นเสนอโปรเจกต์นะฮะก็คือคุณหลิวเหว่ยเนี่ยแหละฮะซึ่งแฟนๆของเกมนี้ก็จะเห็นเขาคนนี้เนี่ยออกหน้าแทนค่ายหลักในปัจจุบันนั่นเองนะครับ โดยสิ่งที่นำเสนอนะฮะก็คือแนวทางรวมไปถึงตัวอย่าง และโอกาสของการทำเกมเพื่อเหล่าโอตาคุนะครับที่มีอยู่ทั่วโลก และกำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ในญี่ปุ่นนะครับ โดยมุ่งเน้นนะฮะไปที่เหล่าตัวละครน่ารัก มีเสน่ห์หรือที่เรียกกันว่า Virtual Idol นะครับซึ่งเป็นตัวละครสมมุติที่สามารถดึงดูดให้ผู้คนมาชื่นชอบได้ และแพลตฟอร์มที่จะมุ่งเน้นไปก็คือสมาร์ทโฟนครับที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลย โดยพวกเขานะครับได้รับรางวัลอันดับที่ 3 ของรายการนี้มา และได้เงินทุนนะครับกว่า 100,000 หยวน ค่าสัญญาณนั่นนู่นนี่นะครับรวมไปถึงสถานที่สำหรับใช้เป็นออฟฟิศในการพัฒนาผลงานของพวกเขา และเกมแรกของพวกเขานะครับก็ออกสู่สายตาชาวโลกในปีนี้เช่นเดียวกัน ปี 2011 ครับ Fly Me to the Moon นะครับออกวางจำหน่าย ซึ่งชื่อเกมนี้นะฮะก็ยังไม่พ้นลายโอตาคุนะครับ เพราะว่าเอามาจากชื่อเพลงปิดของอนิเมะนะครับอย่างอีวาเกเลียนอีกเหมือนกัน ตัวเกมนั้นนะครับแรกเริ่มเนี่ยมันไม่ใช่เกมฟรี แต่ว่ามาในรูปแบบ casual นะครับเล่นง่ายๆด้วยมือเดียว ผู้เล่นนะฮะจะต้องบังคับตัวละครสาวน้อยเวทมนต์นะครับที่ชื่อว่าคิอาน่าคัสลาน่าให้บินไปเก็บดาวหรือว่าเพชรในฉากนะครับซึ่งมีรูปแบบ puzzle ผสมอยู่ด้วยนะครับและตัวละครหัวขาวคนนี้เนี่ยแหละฮะกลายมาเป็นตัวละครต้นแบบนะครับของตัวละครในจักรวาลเกมอื่นของทางค่ายอีกนานเลยทีเดียวครับปี 2012 บริษัท miHoYo Network Technology ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการครับ ซึ่งก็มาพร้อมกับการเปิดตัวเกมใหม่ของพวกเขานะฮะ อย่างโฮไคกาคุเอ็นนะครับ หรือว่า Zombie Gal Kawaii ก็เปิดให้บริการมาด้วย เกมนี้นะฮะเป็นแนว 2D เดินลุยด้านข้างนะครับ คล้ายกับเกมตระกูล Beat 'em Up ต่างๆ โดยผู้เล่นนะครับจะได้บังคับเหล่าตัวละครสาวน้อยน่ารักน่ารักนะครับออกไปสู้กับศัตรู และที่สำคัญนะฮะเกมนี้เหล่าตัวละครนี่ชื่อคุ้นกันไปหมดเลยนะครับ อย่างที่บอกจักรวาลเกมของ Hoyoverse กำลังเริ่มครับและใช่ฮะตัวละครต่างๆของเกมนี้เนี่ยก็ถูกนำมาออกแบบใหม่นะฮะในชื่อเดิมแทบจะทุกเกมหลังจากนี้ของทางค่ายเลยนั่นแหละ ตัวเกมนะฮะถือว่าได้รับความนิยมพอสมควร ซึ่งตัวเกมภาค 2 หรือว่า Gun Girl Z เนี่ยนะฮะก็เปิดให้บริการนะครับผมให้หลังในปี 2014 ซึ่งตัวเกมนั้นนะฮะไม่ได้มีให้เล่นใน store มือถือบ้านเราแล้วนะครับเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการในโซนบ้านเราเนี่ยปิดตัวลงไปแล้วตั้งแต่ปี 2021 แต่เซิร์ฟเวอร์จีนและญี่ปุ่นน่าจะยังเปิดอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับ และเกมนี้โอ้โหต้องบอกว่ามีอายุเกินกว่า 10 ปีไปแล้ว เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เองครับ ปี 2016 ครับ Honkai Impact Third นะฮะเปิดให้บริการนี่คือเกมใหม่สุดทะเยอทะยานของทางค่ายครับ ด้วยการทุ่มทั้งกำลังทุนกำลังคนและอื่นๆอีกมากมายในการพัฒนาเกมนี้ออกมา ซึ่งในช่วงนี้นะครับบริษัทเนี่ยมีการขยายตัวมากที่สุดตั้งแต่เคยก่อตั้งมาเลยนะครับ มีการเพิ่มจำนวนคนอย่างมหาศาล จากจุดเริ่มต้นนะครับเพียง 6-7 คน สู่บริษัทที่มีพนักงานเนี่ยรวมกันอยู่เป็นหลักหลายร้อย และมาเป็นพันคนแล้วนะครับในปัจจุบันสำหรับ Honkai Impact Third นะครับเป็นเกมที่กลายมาเป็นเส้นเลือดใหญ่ของทางค่ายในช่วงนั้น ตัวเกมเนี่ยมีกราฟิกเป็น 3D นะครับหรือ 3 มิติเต็มรูปแบบ ผู้เล่นจะได้บังคับเหล่าวาคิรีนะครับเข้าต่อสู้กับภัยคุกคามระดับจักรวาล gameplay นั้นนะฮะเป็นแอคชั่นเต็มรูปแบบเลย มีทั้งฉากแอคชั่นสุดอลังการนะครับผมแล้วก็โอ้โหนั่นนู่นนี่อีกเพียบ แน่นอนนะครับว่าระบบหลักของเกมเนี่ยก็คือเกมฟรี มีกาชาให้เปิดตามสมัยนิยมด้วยนะครับ ปัจจุบันตัวเกมยังคงเปิดให้บริการอยู่ ที่สำคัญตอนนี้ฮะตัวเกมเนี่ยก็เพิ่งปล่อยอัปเดตใหญ่ ที่เรียกว่า part 2มาแบบหมาดๆนะครับ เรียกได้ว่ายกระดับตัวเกมกันแบบเบิ่มๆเลยทีเดียว ปี 2020 ครับ Tears of Themis นะฮะเปิดให้บริการนะฮะในจีน และในปีต่อมานะครับก็เปิดให้บริการทั่วโลก เกมนี้นะฮะเรียกได้ว่าก็เอาใจเกมเมอร์ฝั่งสาวๆเขาอะละครับ ด้วยลายเส้นมังงะสไตล์โชโจแบบสวยจริงๆนะครับ กินขาดจริงๆ รวมไปถึงเหล่าหนุ่มหล่อนะฮะที่มาเป็นตัวละครให้เปิดกาชาหากัน ตลอดจนเนื้อเรื่องนะครับที่ลึกลับซับซ้อน ซึ่งรอให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าไปค้นหาความจริงอยู่ gameplay นั้นนะครับเป็นแนว interactive นะครับเน้นอ่าน เน้นขบคิดนะครับแล้วก็ดีเบตกลับไปอะไรแบบนี้ใส่คำสั่ง เพื่อโต้ตอบกับฝั่งตรงข้ามครับ ปัจจุบันนะฮะตัวเกมยังคงเปิดให้บริการอยู่เช่นเดียวกัน ปีเดียวกันครับ Genshin Impact เปิดให้บริการ นี่คือเกมที่ทุ่มทุนสร้างที่สุดของทางค่ายแล้วนะครับ ถึงแม้ว่า Honkai Impact Third ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็น Action 3D ที่เต็มรูปแบบแล้ว แต่ก็ไม่ได้มีแผนที่สุดยิ่งใหญ่ที่เป็นสไตล์ Open World เหมือนกับเกมนี้ ตัวเกมเนี่ยนะครับผมให้อิสระกับผู้เล่นนะฮะในการออกสำรวจดินแดนต่างๆ ทั้งบนพื้นบนฟ้านะฮะนั่นนู่นนี่ รวมไปถึงมี gameplay แอคชั่นที่สนุกสุดมันไม่แพ้กับ Honkai Impact Third ก่อนหน้านี้ ในช่วงแรกนะครับที่ตัวเกมเปิดให้บริการเนี่ยก็มีหลายคนแอบแซวนะฮะว่าหลายๆอย่างนะครับมันดูคล้ายกับ Zelda Breath of the Wild จังเลยนะฮะแต่สุดท้ายตัวเกมก็มีคอนเทนต์นะครับรวมไปถึงการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง จนมีแนวทางเป็นของตัวเองที่ชัดเจนครับและขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของทางค่ายในที่สุด ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะว่าสถิติในปี 2022 เนี่ยระบุว่าเกมนี้มียอดผู้เล่นนะครับรวมไปแล้วกว่า 50 ล้านคนทั่วโลกครับ และเกมเกมนี้เนี่ยก็กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกมสไตล์เดียวกันอีกหลายเกมหลังจากนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะฮะตัวเกมเนี่ยเคยประกาศลงเครื่อง Nintendo Switch ด้วยนะครับเมื่อปี 2020 แต่แน่นอนในปัจจุบันนะฮะก็ยังคงเงียบอยู่ไม่มีวี่แววว่าจะมาเร็วๆนี้นะฮะว่ากันตามตรงเลิกหวังจะดีกว่าครับเล่นบนมือถือหรือว่า PC ดีกว่า ปี 2023 ครับ Honkai Star Rail เปิดให้บริการ เกมนี้ครับทางค่ายเนี่ยขอฉีกแนวแอคชั่นที่ทำมาอย่างยาวนานของตัวเอง หันมาทำแนว Turn Based บ้าง โดยผู้เล่นนะครับจะได้รับบทเป็นผู้บุกเบิก ออกตะลุยไปทั่วอวกาศนะครับในขบวนรถไฟ Astral Express และเกมนี้นะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ Open World นะครับ ปัจจุบันตัวเกมเปิดให้บริการมาแล้ว 1 ปีพอดิบพอดี มีอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับไม่แพ้ Genshin Impact และถือเป็นเกมที่ได้รับความนิยมสูงพอสมควรในบ้านเรานะครับเรียกได้ว่าถ้าตอนนี้ Genshin Impact คือเบอร์ 1 ของค่าย Honkai Star Rail เนี่ยก็คือเบอร์ 2 รองลงมาเนี่ยแหละครับ หลายๆคนนะครับได้ลองมาแล้วก็คงจะถูกอกถูกใจนะครับตัวละครภายในเกมกันพอสมควรโดยเฉพาะพวก character design ที่มันดูเท่นะครับถูกใจสายคอสเพลย์เอามากๆเลย เพราะมันดูแล้วมีความเป็นแฟชั่นนะฮะไม่ได้มีความเป็นแฟนตาซีจ๋านะครับทำชุดได้ง่ายกว่านั่นเอง ปี 2024 ครับ Zenless Zone Zero เนี่ยเตรียมเปิดให้บริการนะครับ นี่คือเกมใหม่ล่าสุดของทางค่าย ที่ใครหลายคนตอนนี้กำลังตั้งตารอกันอยู่ เกมนี้ครับถือว่ามีธีมที่ค่อนข้างฉีกกว่าเกมที่ผ่านๆมา เพราะทั้ง setting นะครับรวมไปถึงเสื้อผ้าหน้าผมของเหล่าตัวละครนั้นเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับยุคปัจจุบันของเราพอสมควรนะครับแต่ก็มีความไฮเทคล้ำยุคสไตล์พังอยู่นิดนิดหนึ่งเหล่าตัวละครในเรื่องเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าหลุดโลกกันไปเลยนะครับมีทั้งหมีสุนัขยืนสองขาหรือว่าตัวตนที่ดูคล้ายกับอสูรยักษ์อะไรแบบนี้ก็มีให้นะครับเรียกได้ว่าน่าจะถูกอกถูกใจแฟนๆกันไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะเป็นแอคชั่นที่มีความเร็วไม่แพ้กับเกมก่อนหน้าของทางค่ายเลยนะครับแต่ระบบการเล่นเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนให้มีความเป็นเอกลักษณ์นิดหน่อยนะฮะอย่างเช่นการกดปุ่มที่เหมือน Quick Time Event รวมไปถึงความเป็น roguelite นะฮะที่จะเป็นการสุ่มเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาระหว่างที่ตัวละครของเราเนี่ยออกผจญภัยอยู่ในโลกดิจิตอลเขานะครับนอกเหนือจากนี้นะฮะเขายังมีพวกมินิเกมให้เล่นกันแบบหลากหลายอีกด้วยนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าตัวเกมนั้นเนี่ยดูทุ่มทุนไม่แพ้กับ2เกมก่อนหน้าเลยคาดว่าน่าจะเป็นอีกเกมครับที่จะมาเป็นเสาหลักภายในค่ายอย่างแน่นอน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ miHoYo หรือว่า Hoyoverse นะครับหนึ่งในค่ายเกมจากจีนที่มีความเป็นญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ผลิตคอนเทนต์เอาใจเหล่าโอตาคุทั่วโลกได้ดีไม่แพ้คนญี่ปุ่นเองเลยด้วยซ้ำก็หวังว่าคลิปนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รู้จักกับค่ายนี้มากขึ้นไม่มากก็น้อยนะฮะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของพวกเรา Online Station ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วสวัสดีครับ